ประมวลภาพกิจกรรม ประจำเดือนสิงหาคม 2565 การประชุมสภาองค์การบริหารส่วนตำบลเวียง สมัยสามัญประจำปี สมัยที่ 3 ครั้งที่ 1 ประจำปี 2565 โดยนางสาววราภรณ์ พรหมสุวรรณ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลเวียง ได้แถลงนโยบายต่อสภาองค์การบริหารส่วนตำบล ณ ห้องประชุมสภา องค์การบริหารส่วนตำบลเวียง 4 สิงหาคม 2565 นางสาววราภรณ์ พรหมสุวรรณ นายกอบต.เวียง ได้เข้าร่วมประชุมหัวหน้าส่วนราชการ ประจำอำเภอฝาง ครั้งที่ 8 ประจำปี 2565 ณ ห้องประชุมวิทยาลัยการอาชีพฝาง 4 สิงหาคม 2565 การประชุมคณะกรรมการสนับสนุนการจัดทำแผนพัฒนาท้องถิ่น องค์การบริหารส่วนตำบลเวียง โดยนายนพพิงค์ พรหมวงศ์และนายสมคิดชัยคำ รองนายกอบต.เวียง เป็นประธานในการประชุม ณ ห้องประชุมสภา องค์การบริหารส่วนตำบลเวียง 8 สิงหาคม 2565 คณะผู้บริหารอบต.เวียง นำโดยนางสาววราภรณ์ พรหมสุวรรณ นายกอบต.เวียง ได้ออกตรวจสอบพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบจากเขตอุทกภัย ซึ่งจะได้รายงานเหตุสาธารณภัยเร่งด่วนไปยังอำเภอและจังหวัด รวมทั้งเสนอต่อศูนย์ช่วยเหลือประชาชน เพื่อดำเนินการช่วยเหลือประชาชนในขั้นตอนต่อไป อบต.เวียงดำเนินกิจกรรมเพื่อเฉลิมพระเกียรติ เนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา 90 พรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ทำความสะอาด Big Cleaning Day พร้อมกันทั่วประเทศ ในวันที่ 10 สิงหาคม 2565 ณ วัดพระบาทอุดม และบริเวณลานอนุสาวรีย์ พระเจ้าฝางพระนางฝางผิว ตำบลเวียง อำเภอฝาง จังหวัดเชียงใหม่ 12 สิงหาคม 2565 อบต.เวียงโดยนายนพพิงค์ พรหมวงศ์ รองนายกอบต.เวียง ได้เข้าร่วมพิธีมอบบ้านครัวเรือนมิติด้านความเป็นอยู่ โครงการซ่อมสร้างบ้าน สร้างรอยยิ้มให้ครัวเรือน ให้แก่ราษฎรหมู่ที่ 3 บ้านเต่าดิน ตำบลเวียง อำเภอฝาง จังหวัดเชียงใหม่ 12 สิงหาคม 2565 อบต.เวียงโดยนายนพพิน พรหมวงศ์ รองนายกอบต.เวียง ได้เข้าร่วมพิธีมอบบ้านครัวเรือนมิติด้านความเป็นอยู่ โครงการซ่อมสร้างบ้าน สร้างรอยยิ้มให้ครัวเรือน ให้แก่ราษฎรหมู่ที่ 3 บ้านเต่าดิน ตำบลเวียง อำเภอฝาง จังหวัดเชียงใหม่ 22 สิงหาคม 2565 คณะผู้บริหารอบต.เวียง ได้จัดการประชุมพนักงานส่วนตำบล และพนักงานจ้างอบต.เวียง เพื่อมอบนโยบายและแนวทางการปฏิบัติงาน ให้แก่พนักงานเจ้าหน้าที่ ในการปฏิบัติงานให้มีประสิทธิภาพตามหลักธรรมาภิบาล และร่วมกันขับเคลื่อนและพัฒนาตำบลเวียง ให้ก้าวหน้าอย่างยั่งยืนต่อไป 26 สิงหาคม 2565 อบต.เวียงโดยนางสาววราพร พรหมสุวรรณ นายกอบต.เวียง ประชุมคณะกรรมการช่วยเหลือประชาชนตำบลเวียง เพื่อประชุมหารือเรื่องการช่วยเหลือประชาชน และเกษตรกรที่ได้รับความเดือดร้อนจากเหตุภัยพิบัติกรณีฉุกเฉิน ณ ห้องประชุมสภา องค์การบริหารส่วนตำบลเวียง 27 สิงหาคม 2565 นายกองค์การบริหารส่วนตำบลเวียง นางสาววราพร พรหมสุวรรณ เป็นประธานในพิธีเปิด โครงการอบรมให้ความรู้ผู้ปกครองในการเลี้ยงดูเด็กเล็ก 2-5 ปี ของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กในสังกัดอบต.เวียงทั้ง 5 แห่ง ณ ห้องประชุมสภา องค์การบริหารส่วนตำบลเวียง 30 สิงหาคม 2565 อบต.เวียงร่วมกับฝ่ายปกครองตำบลเวียง สมาชิกอบต.นักเรียน และประชาชนในพื้นที่ ดำเนินกิจกรรมตามโครงการ รักน้ำ รักป่า รักษาแผ่นดิน ประจำปี 2565 โดยมีการบรรยายให้ความรู้เกี่ยวกับการฟื้นฟูและอนุรักษ์ทรัพยากรป่าไม้ ณ กองทุนแม่ของแผ่นดิน บ้านสันทรายคองน้อย พร้อมทั้งกิจกรรมปลูกต้นไม้และสร้างฝายชะลอน้ำ ณ หนองจอป่าบง ดงแม่หลักหมื่น ป่าเวียงด้ง หมู่ที่ 6 บ้านสันทรายคองน้อย ตำบลเวียง อำเภอฝาง จังหวัดเชียงใหม่ ท่านสามารถติดตามข่าวสารของทางอบต.เวียงได้ทางเว็บไซต์ www.wiang.go.th หรือทาง Facebook Page องค์การบริหารส่วนตำบลเวียง ติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ 053 382 670 ตำบลเวียง ตำบลแห่งความสุขและความมั่นคงในชีวิต